เราจะมาปอกกันนะคะ ก็คือปาดหัวมันแช่น้ำไปก่อน เพราะว่ามะม่วงตัวนี้คือยางเยอะมาก นี่เห็นไหม เราจะทำกิน ที่จริงถ้าเราคนเดียวเรากินแค่ลูกเดียวก็ได้นะ แต่คือเราทำเผื่อพี่สาวเรา แต่ไม่รู้ว่ามันจะกินไหม ไม่กินคือเรากินคนเดียวค่ะ เนี่ย ตัวนี้มันจะสุกแล้วนะ เห็นปะ อ่ะ ตัวนี้คือเราจะมาปอกกัน ที่จริงอะยำทั้งเปลือกก็ได้นะ แต่ว่ามันเริ่มแก่แล้วนะทุกคน มะม่วงตัวนี้ยางเยอะมาก แต่ไม่รู้ว่าที่ไทยเขาเรียกมะม่วงอะไรนะเนี่ย มันมีลักษณะมันเป็นประมาณนี้ มันไม่ใหญ่ กะมันไม่ใหญ่แบบไว้ เพราะว่ากินเยอะกลัวจะแสบท้องนะซ่า นี่นะคะ เราทำการแบบปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอะไรสับๆให้มันเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ นี่คือเรายำเสร็จแล้วนะคะคน เดี๋ยวเราจะไปปรุงกันว่าเราจะใส่อะไรบ้าง เราใส่ง่ายๆ คือเราไม่ได้ใส่หอมหัวแดงนะ เพราะว่าเราขี้เกียจซอย เพราะว่าซอยทีไรคือน้ำตาร่วงตลอดเลย เราจะมาใส่กันเลย เราชอบกินเผ็ดนะคะ เราก็จะใส่เยอะ ใครไม่ชอบเผ็ดก็จะไม่ใส่เยอะนะ ก็ เราไม่มีข้าวคั่วนะ เราก็ไม่ใส่ ก็ผงชูรสนิดนึง เพราะว่าเป็นคนกินนิด เพราะว่ามันได้นัวมาจากปลาร้าแล้วเนาะ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็คลุก แต่ว่าเราใส่น้ำตาลนิดนึง มะม่วงมันเปรี้ยว นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะไปกินกันนะคะทุกคน มานะคะ กินค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้แหน่เด้อพี่น้อง
Thank you for watching.